บวร On Tour อุบลราชธานี
ชุมชนคุณธรรมขับเคลื่อนด้วยพลังบวรต้นแบบ วัดหนองหลัก ตำบลเหล่าบก อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี เดิมชื่อวัดธรรมรังสี ต่อมาเปลี่ยนเป็นวัดหนองหลักตามชื่อของหมู่บ้าน ปัจจุบันมีพระครูศรีธรรมวิบูลย์เจ้าคณะอำเภอม่วงสามสิบเป็นเจ้าอาวาส ปีพุทธศักราช 2560 วัดแห่งนี้ได้มีการสร้างหอพระไตรปิฎกหลักคำจันทร์ ตามชื่อของพระครูหลักคำจันทร์ เจ้าอาวาสรูปที่สอง
หอไตรกลางน้ำเป็นหอไตรเก่าแก่ โดยพระครูหลักคำจันทร์เป็นคนที่นำคัมภีร์มาจากนครเวียงจันทร์มาตั้งต่อมาพระครูศรีธรรมวิบูลย์องค์ปัจจุบัน เป็นคุณริเริ่มพาญาติโยมตั้งหอไตรกลางน้ำขึ้นมาปีพ.ศ. 2560
หอพระไตรปิฎกหลักคำจันทร์เป็นที่ประดิษฐานของพระเจ้าอุ่นเมืองมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระที่เก่าแก่ เป็นสถานที่เก็บรักษาคัมภีร์ใบลานที่สำคัญของวัด เป็นที่ศึกษาหาความรู้ท้องถิ่น เมื่อมาชมหอไตร มาทำบุญ มาไหว้พระ มาท่องเที่ยวแล้ว ยังสามารถศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับใบลานของวัดหนองหลักได้ มาวัดได้ความรู้
วัดหนองหลักมีกลุ่มสมุนไพรหลายสิ่งหลายอย่างมีโบสถ์หินอ่อน วัดหนองหลักนี่เป็นวัดที่มีการสวดมนต์ประจำเดือนทุกวันตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่7ทุกประจำเดือน แล้วก็มีสวดวันเสาร์ที่หอไตรกลางน้ำเป็นประจำมีสวดประจำวันขึ้น15ค่ำ ทุก15ค่ำของทุกเดือน
ความร่วมมือระหว่างชุมชนกับวัดหนองหลัก ทางวัดได้จัดพื้นที่ให้ชาวบ้านนำสินค้าโอท็อป พืชผักสมุนไพร มาจำหน่ายให้นักท่องเที่ยว
ที่นี่เป็นศูนย์ท่องเที่ยวคนมานมัสการกราบไหว้ ก็มีสินค้าออกมาเพื่อ จะได้โชว์นะคะ เป็นสินค้าของหมู่บ้านเรา ก็มีทอเสือกกนะคะ มีเสือกก มี ผ้าเช็ดเท้าพรมเช็ดเท้า มีสมุนไพร สมุนไพรของที่นี่นะคะ ก็จะขึ้นชื่อเป็นลูกประคบกับยาอบสมุนไพรและครีมขัดผิวมะขาม ซึ่งทุกอย่างนี้เราจะปลูกเองและมีสินค้าในท้องถิ่นเรานะคะ เอามาครีมขัดผิวมะขาม ก็เป็นสินค้าโดดเด่นของที่นี่นะคะ มีคนสั่งเยอะมีออเดอร์จากต่างประเทศก็มีนะคะ แล้วก็เป็นน้ำมันเหลือง น้ำมันมนดีเลิศเทพเกษตรนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเคล็ดขัดยอกปวดเมื่อยนะคะ ที่นี่ก็มีแปลงพืชสมุนไพรนะคะ ที่เราจะ ไว้ให้สำหรับคนที่มาเที่ยวในวัดดูนะคะ มีโรงอบสมุนไพร มีครบวงจรในนี่เลยนะคะ ในส่วนของชาวบ้านที่ร่วมกับทางวัดก็มีเยอะนะคะ อย่างการบูรณะปฏิสังขรณ์ในวัดนี้ ก็จะเป็นเทพื้นเทอะไรนี่ก็เป็นความร่วมมือของชาวบ้านกับวัดนะคะ เราจะช่วยกันวัดบ้านโรงเรียน
โอ้ยละพี่ชายเอ้ยจังหวะละพี่ชายเอ้ยไผได้กายมากำน้องละคำนั้นไอ้แบหัวพระไตตั้งอยู่แท้เล่
ชุมชนบ้านหนองหลัก ยังมีชมรมหมอลำบ้านหนองหลัก ที่ได้สืบสานวัฒนธรรมและประเพณีตามวิถีของคนอีสาน
แท้เล่มาไหว
โดยได้มีกลอนลำ
เบิ่งแน่เด้อย่านแต่เงอ
และเสียงแคนอันไพเราะเป็นอย่างยิ่ง
เธอเลอเห็นตะ
ซะแล้
สีทุโธ
ว
เจ้าญาปาทุมมาอยู่ในหนองน้ำหอพระไตงามล้นไผมาเห็นนั่นก็ได้ซามีพลาจังได้มากราบไหว้พระไตแก้วไตแก้วนอผู้โทนั้นละนานวลนวลนาละนานวลนวลนามีบุญหลายจังได้มากราบกรมมีบุญหลายจังได้มากราบกรมขอเชิญมาชมเมืองดูท่านเมืองดูท่าน